สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ มื้อนี้มาพบพ้อช่องนาย ชาแนล พี่น้องนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 11 ครับ นะครับ 11 พฤศจิกายนนะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะนะครับ ทีมรถตู้เพิ่นมาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ ทีมรถตู้เดินทางมานะครับ เช้านี้พี่น้องครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ ข้างหน้าเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแหน่นี่ครับ บางเจ้าเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้อง ยังบ่ได้เกี่ยวอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเด้อพี่น้องนะครับ นาตรงข้ามเพิ่นก็มอบข้าวไว้แล้วพี่น้องนะครับ มอบข้าวว่าให้รถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวนะครับ นี่แหละครับ เช้าวันจันทร์ ไปพาไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งความคืบหน้านะครับ ของช่างนะครับ ของแต่ละมื้อนะครับ บ้านอีหล่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ แม่ทีมแม่บ้านนะครับ ถ่ายให้พี่น้องก็ได้เบิ่งทางบ้านนะครับ รถตู้เพิ่นก็มาฮอดเพิ่นก็พักผ่อนพี่น้องนะครับ อีหล่าก็พักผ่อน พระเอกก็นอนนะครับ และเช้านี้พี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าเกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้องทางบ้านเกี่ยวข้าวฮอดไสแล้วเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ กวาดดีเนาะแม่บ้านนี่เนาะ เอาสะอาดซุมื้อเลย แม่บ้าน แม่บ้าน ให้มันสะอาดเด้อ ให้มันสะอาด
สะอาด สะอาด กวาดตาเด้อ
<laughs> เฮ็ดหยังล่ะนี่ โอ้ย นั่งลี้อยู่ไกลแท้เนาะ
แล้วเวียก
ฝากช่องแหน่ ฝากช่องแหน่ งอมมีช่องใหม่ ช่องหยัง ชื่อช่องหยัง
หนุ่มสกลอารมณ์ดี
บ่ โอ้ ผักหนุ่มสกลอารมณ์ดีพี่น้อง นี่ครับ ฝากช่องอยู่เด้อ พ่อบ้านคนใหม่นะครับ ฝากช่องให้เพิ่นนำแหน่นี่ครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ นี่มาเบิ่งพี่น้องครับ ทีมช่างเฮา ช่างกระเบื้องเพิ่น โอ้ อันนี้ลวดลายไม้ตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ห้องครัวเฮาพี่น้องนะครับ ห้องครัวก็สิอีกสไตล์หนึ่งครับ ห้องครัวอีกสไตล์หนึ่งพี่น้อง ข้างบนแล้วบ่ช่าง
แล้วเหลือเจ็ดสามอัน
อ๋อ ข้างบนเสร็จแล้วเด้พี่น้อง เหลือแต่เก็บขอบๆ นี่ครับ อัดน้ำอัดขี้ปูนใส่ขอบๆ นะครับ ก็เหลืออยู่บ่หลายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ให้ช่างกระเบื้องนะครับพี่น้อง อยู่หลายมื้อนะครับ ก็ทำงานพี่น้อง คอยทำงาน นี่ก็อีกสไตล์หนึ่งครับห้องนี้ แต่ละห้องก็อีกสไตล์หนึ่งพี่น้อง แต่ละห้องบ่คือกัน โทนสีกระเบื้องนะครับ นี่กระเบื้องใหม่นะครับ โอ้ย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ข้างบน สูงแหน่จักหน่อยครับ สูงแฮง นี่พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ขึ้นมาฮอดแล้ว นี่ครับ บรรยากาศข้างบนพี่น้อง ประมาณนี้ครับ โอ้ พี่น้อง เป็นตานอนครับ เป็นตานอนแฮง นี่ครับ ข้างบนเย็นสบาย ข้างบนก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่อัดปูนขอบๆ กระเบื้องนี่ครับ แล้วเราสิจับพื้นใหม่หมด เพราะว่า นี่ครับ จับระดับพื้นใหม่นะครับ ก็สิให้น้ำมันไหลออกข้างๆ พี่น้องนะครับ ช่างกระเบื้องเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศข้างบนครับ ข้าวเหลืองๆ ครับ นี่กำลังพอเกี่ยวนะครับ นาพ่อใหญ่กำลังมอบข้าวไว้อยู่ มอบข้างๆ กันแทไว้ พอให้รถเกี่ยวเกี่ยวง่าย เพราะบ่ได้นำเก็บ อีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็คือสิเกี่ยวแล้วหมดแล้วพี่น้องนี่ครับ รถเกี่ยวหลายแฮงนี่ครับ บรรยากาศนะครับ อากาศดีแฮงนะครับข้างบน สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องบันไดขึ้น บันไดก็สิพาดขึ้นนี่นะครับ ตอนนี้ช่างกระเบื้องมันกำลังปูห้องครัวนะครับ ห้องครัวเฮ็ดเคาน์เตอร์พร้อมนะครับ เฮ็ดเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เห็นเฒ่าแก่เพิ่นว่านี่ครับ งานนะครับ ราวกันตกสแตนเลสสิมาติดตั้งนะครับ เร็วๆ นี้ครับพี่น้องนะครับ เร็วๆ นี้นะครับ เพราะว่าราวกันตกใส่นี่สิดูดีขึ้นนะครับ งามขึ้น เสร็จทันงานแท้แน่นอนพี่น้องนะครับ ทันงานแท้ บ่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเห็นว่าพ่อเอกเพิ่นสิขึ้นบ้านปีใหม่ ขึ้นบ้านปีใหม่ ก็อีกประมาณนะครับ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกานะครับ ธันวาก็ปีใหม่แล้วพี่น้อง คราวเดียวนะครับ ถือว่าบ่โดน นี่ครับ บรรยากาศบ้านอีหล่าก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ อากาศดีนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ในทุกส่วนทุกฝ่ายพี่น้องนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ นายชาแนลมาอัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ